ของอายพร้อมยกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตาอยากบอกให้เจ้าหัวไอ้ฮักเจ้าเบิดหัวใจ ฟ้าบนสมามีพอวันนี้ละน้อที่ไอ้ฮักแหงบ่ผ่านสวรรค์ฝันแต่งให้เฮาเกิดมาห่วมสาดอย่าเอินจะว่าที่รักไม่จะดึงดันบ่ทันได้เป็นแฟนกันใจแน่นความหักไอ้นั้นจักสีฮอดน้องบ่น้อ อย่าให้คิดต่อหลายเด้อใจมันเพ้อแลนหาแต่เจ้าสิหอบหัวใจของสาวก็บอกมีไผไอ้ายขอจองเด้อบ่เป็นอันกินอันนอนใจหำเฮียมอนหาเธออย่าให้อ้ายรอจนเกิดโอ้ในเด้อว่าเจ้านา สิขอจำเจ้าเป็นแฟนเอาบ่แฟนไอ้สิเป็นไห้โตน้ำว่าจังได้สิตกลงปลงใจบ่ลาหมดทั้งชีวิตของไอ้พร้อมยกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตาอยากบอกให้เจ้าหัวไอ้ฮักเจ้าเบิดหัวใจ สิขอจำเจ้าเป็นแฟนเอาบ่แฟนไอ้สิเป็นไห้โตน้ำสิว่าลายจังได้สิตกลงปลงใจบ่ลาหมดทั้งชีวิตของไอ้พร้อมยกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตาอยากบอกให้เจ้าหัวไอ้ฮักเจ้าเบิดหัวใจอยากบอกให้เจ้าหัว ไอ้ฮักเจ้าเบิดหัวใจ
เสียงสะท้อนด้วยนะอาจารย์มอส
มีอย่างเดียวที่แก้ได้ครับปิด PA
อากาศสวัสดีพี่น้องสุโขสุคนเด้อ
เอาไม่แต่พี่น้องมึงตีเบอร์
เอากับพี่น้องสุคนแล้ว
โอ้เป็นทุกคนเป็นทุกคนสะท้อนกลับทุกคนเพราะว่ามือนี้ อาจารย์มอสอยู่หนามีคุกมีคนสุดยอดดีๆพี่น้อง อาจารย์นักดนตรีของเราก็ไม่ย่อย เออ
ทำไมถึงไม่ย่อย
ก็เพิ่งกินอาหารอิ่ม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนนะคะ
เอาเมื่อคืน
อยู่ศรีมหาโพธิ์
เมื่อคืนนี่เขาเล่นอยู่ บางเม็นอ้อย
คือวางสั้นอ่ะ
บางกะปี
โอ้ย
ไก่ง่ายมันอีก100 กว่าโล
มือ
130 โล
ขึ้นเรียนอยู่ด้านเรียนอยู่รามคำแหง107
วันนี้ขอบ พระคุณเสด็จเจ๊อ้อมอยู่เสด็จใหญ่
ใช่ล่ะ
คือว่าท่านได้เห็นหน้ากันอยู่มือเลย
มื่อนี้เพิ่นมาได้มา
มาเดี๋ยวมาหอดวัสันนิแบแล้วว่า
โอ้
เจ๊หยังก็
เจ๊อ้อม
เจ๊อ้อมเพิ่นรู้จักข่อยบ่
ที่
ขอบคุณทีมงานผู้จัดด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านเลยและสิ่งที่เราไม่ได้ขอบคุณไปยังท่านนายกนะครับคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาและเจ้าหน้าที่ที่ดูแล
อืม
สนามหมองนี้มือเศร้าผู้ขาเขามาฮอดบ่กล้าตั้งห้านตั้งเวที
บ่กล้าแล้วเนาะสนามคนดี
เออ
สนามงามครับโพดย่านเหยียบหญ้าเหยียบที่ยังของเพิ่นนะครับก็เลยพยายามบีบให้มันสุดๆอยู่หมองนี้
อ่า อ่า
อ่ะ
แต่ว่าก็
แต่ใครแน่ว่าไปเหยียบแล้วบ่เป็นหยัง
ขอความร่วมมือกับพี่น้อง
ครับ
แม่นซื้ออีหยังกันแล้วแต่เป็นเศษเป็นแก้วเป็นไม้ลูกชิ้น
โดยเฉพาะ ไม้ลูกชิ้นกับเศษแก้วเพราะว่าเขาสิเขาลีซะเหลือเกิน
อย่าเอาทิ้งเด้อ
พี่น้องอยู่น้ำกันพลจนได้ยินข่าวว่ามันแกล้งบ่ได้ละมื้อนี้ ได้ยินข่าวอยู่น้ำพี่น้องจนแกล้งบ่ได้
มือนี่
ประมาณสักตี 3ตี 4ที่ก็เรียนที่ขึ้นไม่เล่นน้ำพี่น้อง
โอ้ยก็พุ่นละ9 โมงเช้าพุ่นแล้วพี่น้อง
มือเศร้ามาฮอดบางทีพี่น้องให้บอกสู้ฟัง
ว่า
ขี่กระเดียนใต้อยู่เดี๋ยวเขาว่ามันจักคนมาอยู่ในจักสนามนึงหมดเลย
หลายปานนั้นดิพ่อ
ว้ายยังเดี๋ยวบ่ได้เลยเพราะนั้นเขาก็ต้องตกใจ
เออ
มันบ่มีแขวกัดหรอก
อืม
แต่มาพี่น้องกินลูกชิ้นลูกหยังแล้วพยายามเก็บไปลูกชิ้นนี้นะ
ใส่ถุงไว้น้ำใส่ถุงไว้น้ำ
เพราะว่ามันสิว่ามันปักแต่ตีนนี่
อ่า
มันจะปักยังกันอ่ะ
ถ้าผมว่าน้ำคนมันคนปูสัตว์นั่งนั่งเสีย
เออ
มันสิปัก
ปักยังล่ะ
ปักอย่างเพราะว่า
ช่วงนี้เป็นช่วงแมวล่า
ช่วงแมวล่าพาเพลินนะครับพาพี่น้องมวลซืน
ตอนนี้
อุ้งอิง
ออกแล้ว
ไปใส่ระบาดของเก่า
โอ้ย
กูก็ว่าบ่คือ
ว่าท่านขึ้นมาอยู่บ่
มันสั่งอีหยังอยู่
โอ้ยพอเอ้ยจะแม่นอยากได้ไม่ลอยน้ำเขาในเจ้าเนาะ
ไม่ร้อยทำไมกิมแขวเล่านั่นน่ะ
แนวเทียบเดียว
ไม่กิมแขวได้นั่น
ฮะ
ไม่กิมแขวได้นั่นน่ะ
โอ้ยก็จะพูดหลายเอาหอดอันหลอดดูดมากินแถว
ตัวคิดว่าหู้แขวที่ซ้ำไหนเอา
อะไรเอาโลดเอาโลดเด้อ
ต้อง
มันบ่แม่น
ไม่ยังกันน่ะ
อันนี้ไม่คู่คุณตัวนี่
ไม่ยังไม่พูด
ไม่ร้อย
เออ
อ่ะ
เอาขี้กระเดียดออกแล้วแม่นบ่
มือ มาทีละเดียนออกแล้ว
หาไปที่เบ็ดก็ไม่จะโตสัน
เอาเจ้าว่ามาเอาอยู่นี่เพราะเจ้าเสียวพ่อรถ10 ล้อเขาอยู่นี่
ก็สำแดงว่าหมดแล้วผลน่ะ
ฝนเหมือนแล้ว
เขาบอกว่า
ตอนนี้ฝนหยับลงไปทางคุณแล้วทาง ลงไปทางระยองทางกรุงเทพตอนนี้ฝนตกกรุงเทพชั่วมือ
พ่อประกันให้เลยเพราะว่า
วางไหน
ข้ามที่หาห้องห้องหกกินน้ำกันเขาก็ตก
แปลน
พ่อครับ
คอยบอกกันได้พ่อคอยบอกกันได้
เออ
บอกคือยังงูเห่านี่เจ้าบ่ได้ครับพ่อ ปล่อยผิดทวนทวน
อ่ะมาเพิ่นบอกว่าเว่าหลายอย่าเว่าหลายหลายว่าสั่น
จ้า
หยิบผลงานเพลงเพลงงานเพลงเก่าเพลงใหม่ฝากพี่ตอนน้อง
ครับ
เข้าสู่รายการแล้วนะครับปกติแล้วเพิ่นว่าให้ขึ้นรายการ2 ทุ่มเด้แต่ว่าซุ่มเข้ามันเอง
เอ๊ะ โอ้
มาอย่างเพียงพออย่างพี่น้องมาถ่าเด้เข้าเสียพี่น้องมานั่งถ่าที่ซื้อพอได้
ครับ
แม่
ต้องพาพี่น้องมวลซืน ไม่อย่างบัดนี้เอาอย่างใส่
โอ้ได้ลูกมาให้
ติ่งลิงติงลิงติงลิงติงติงลิงติงลิงติงลิงติง
เฮ้ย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 โอ้
ลิงตกสากหางสั้นติงติง
ติงลิงติงลิง
ลิงติงกันลิงติงลิง
ได้ทาเลยเนาะ ว่าคนนี่ว่ามวนเนาะ
เอาได้แล้วได้แล้วได้ลูกแล้วมันบ้าง
ฮะ
ลองเพลงนี่สู้ฟังนี่คือว่าเมียหนี
เพลงยัง
นี่แหละอุ้มลูกน้อยนี่แหละนี่
โอ้อุ้มลูกน้อยกว่า
เออ
เอาได้เลย
อาจารย์พิมพ์มาเฮ้าผ้าพ่อใหญ่แหลมอุ้มลูกน้อยยังบาดนะ
เอาฟังเด้อมอบให้ทุกท่านที่มีหู
โอ้กระได โอ้ไม่ได้ลูกคือเถอะล่ะ
โอ้
ช่วงนี้ลาอุ๋งอิงก็อบอุ่นไปด้วยพ่อพ่อแม่แม่
มึงจะย่ำไร
FC ที่เดินทางมาไกล กำลัง พบปะพี่น้องแฟนเพลงอยู่ อุ้มลูกน้อยที่บัดนี้
โอ้
ฟังจากศิลปินที่แก่ที่สุดในวงการหมอลำ
เออ
มึงสิว่าพ่อกูเฒ่าก็ว่า
พี่พบเดี๋ยวทีมงานผู้จัดพิมพ์มักม้วนไปหาพี่พบขึ้นจอให้ด้วยเด้อ
อุ้มลูกน้อยปล่อยตา แก้วตา ของพี่ กลับจากงานเมียทางบ้าน ไม่มี เจ้าแอบหนีทิ้งลูกนี้ไปกับใคร โอ้ พุ่มพวงดวงมณี เจ้าแอบหนี ทิ้งพี่ไปไหน ทิ้งลูกน้อยเหลือแต่คอยอะไร ไม่ห่วงใย ดูหรือใจของแม่นาง ลูกจะร้องคราใด ที่ห่วงใย แทบจะครั้ง กล่อมลูกไป ไปเถิดนา ลูกก็ครางพ่อก็ครางอยู่สองคน กลับมาเถิดคุณใจ พี่ อภัย แม่หน้ามน อยู่กับลูกถึงจะทุกข์ ก็ยอมทน ลูกหนึ่งคนเจ้าอย่าปวด
รับเงินไป
หนีจาก
ขอบคุณครับ
อย่าร้องเลย แม่เจ้าเขากำลังไปมีความสุข กับแฟนใหม่ลูกเอ้ย ยังไงพ่อก็จะเลี้ยงลูกให้ตลอด
เศร้าใจนะพี่